สวัสดีสวีดัสครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงและสวัสดี เอฟ ซี ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับและสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่า ประเด็นที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดสิมาว่าวันนี้เรื่องแบรนด์ของหลาน้อยและการรื้อบ้านของหลาน้อย จากต่อเนื่องจากเหตุการณ์เมื่อวานครับผมที่ผมได้ว่าไว้ในคลิปที่แล้วครับผมสำหรับเริ่มแรกสิ่งที่ผมจะพูดคือแบรนด์หลาน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับ marketing ครั้งนี้ marketing การตลาดครั้งนี้ของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมได้มองไปเห็นอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นหลาน้อยก็ดีทีมหลังบ้านก็ดีแม้กระทั่งคนรอบข้างก็ดีนี่เขาเรียกว่าสุดยอดของสุดยอด เป็นอย่างคือว่าสุดยอดของสุดยอดนี่คือเขาเรียก vision วิสัยทัศน์ที่สุดยอดบวกไอเดียที่สุดยอดแนวทางหลายๆอย่างที่เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ตักยังไงให้มีประสิทธิภาพตักยังไงให้มีประสิทธิผล นี่คือความสุดยอดบ่แม่นตักอย่างเดียวโดยบ่คำนึงถึงอีหยังหลายๆอย่างนี่คือความสุดยอดของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและคนรอบข้างว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยหรือคนใกล้ตัวว่าจะเป็นบ่าวโทนหรือพ่อพ่อแม่ฮักที่อยู่ใกล้ตัวนี่คือเขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักอย่างมีประสิทธิภาพครับพี่น้องเป็นอย่างคือว่าน้ำขึ้นให้รีบตักอย่างมีประสิทธิภาพพี่น้องสังเกตหลายอย่างหลายๆแบรนด์ที่คน หลายๆศิลปินหลายๆท่านหรือหลายๆคนที่นำออกสินค้ามาขายสังเกตดีๆนะครับเด้อ สินค้าทุกอย่างที่นำมาขายคือขายแล้วกันแล้วถูกต้องป่ะครับ แต่สำหรับหลาน้อยมีอะไรพิเศษพิเศษเขาเรียกน้ำขึ้นให้รีบตักอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล จะมีอะไรพิเศษพิเศษให้แก่ เอฟ ซี เสมอ เป็นอย่างคือวางสั่นเอาสิว่าขยายความให้ฟังหนึ่งหลาน้อยเสื้อทุกตัวมอบให้อย่างมีความมีนัยยะอะไรหลายๆอย่างที่ดีต่อ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น ลายเส้นก็ดีรุ่น limited ก็ดี บางท่านอาจจะไม่ได้บางท่านอาจจะได้นี่เขาเรียกว่ากลุ่มกล่องสุ่มดีๆนี่เองนะครับพี่น้องคือวางสั่นถ้าหลาน้อย มีเวลาว่าง มีเวลาว่างที่อยู่บ้านหรืออยู่ใกล้บ้านที่ได้มานอนบ้านหลาน้อยสีเส้น จะเซ็นลายเซ็นให้เกือบทุกตัวถ้าได้อยู่บ้านฟังดีๆนะครับโดยบ่แม่นว่าทุกตัวก่อนส่งไปค่อยเซ็นเซ็นก่อนค่อยส่งบ่แม่นถ้าอยู่ใกล้บ้านหลาน้อยจะเอาใจใส่ตรงนี้มากๆสอง ทาลาน้อยทาลาน้อยฟังดีทาลาลาน้อยมาอยู่กับสิใส่รูปลงไปให้ แม้กระทั่งแม้กระทั่งการแพ็คอย่างมีประสิทธิภาพใส่อย่างลงไปพี่น้องเป็นรุ่นเอาอันนี้หนุ่มวนเขาเลยอยากให้ท่านไปสนับสนุนแล้วแล้วแล้วท่านจะรู้ว่า เวลาแพ็คของแล้วส่งไปหลาน้อยจะติดอะไรเล็กๆน้อยๆไปให้ เอฟ ซี เสมอนั่นคือความภูมิใจและความเอาใจใส่เขาเรียกว่า น้ำขึ้นให้รีบตักอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ทุกอย่างรายละเอียดทุกอย่างที่ออกไปมีนัยยะทุกอย่าง บ่ว่าจะเป็นสังเกตเด้อ สามศูนย์ศูนย์สามคือหยังไปคิดเอา เสื้อหลาน้อยบ่แม่นจะเป็นบ้านหอบฝันก็ดี จะมีมีคล้ายๆว่าทุกอย่างที่หลาน้อยเคยผ่านมา รุ่นแต่ละรุ่นจะมีนัยยะที่หลาน้อยเคยเคยประสบพบเจอหรือกระทำเกิดขึ้นมาด้วยด้วยเหตุการณ์จริงเสมอบ่แม่นว่าเอารูปมาแปะแล้วก็แล้วเด้ ผมสังเกตหลายๆศิลปินหลายๆท่านเอารูปมาขึ้นแล้วก็แล้วถูกต้องไหมครับแต่หลาน้อยคือความคิดของ ทีมงานหลังบ้านแม้กระทั่งคนออกแบบหลายๆคนจะเอานัยยะต่างๆที่หลาน้อยเคยกระทำมาแล้วหรือปฏิบัติมาแล้วมาลงเสมอไปสังเกตเด้อคันว่าเสื้อครับพี่น้อง เสื้อทุกตัวจะมีอะไรพิเศษพิเศษอยู่ในตัว บ้านหอบฝันน่ะสิไปสังเกตเด้อ แม้กระทั่งเสื้อกระแดะเสื้อดำเสื้อขาวจะมีอะไรอยู่นั่นแม้กระทั่งเสื้อบางตัวจะมีเนื้อหาเพลงอะไรหลายๆอย่างอยู่ในเสื้อของหลาน้อยนี่เขาเรียกว่า vision บ่แม่นว่าเอารูปคนมาแปะไว้แล้วก็เฮ็ดเสื้อมาขายบ่แม่น นี่คือไม่ใช่ว่าการนักการตลาดที่ที่แบบ เฮ็ดให้แล้วก็แล้วไปบ่แม่น นี่คือนักการตลาดที่สุดยอด marketing นี่บ่ธรรมดา พี่น้องบ่เชื่อสั่งไปสั่งเขาไปทักหาบ่าวโทนไปสั่งแล้วพี่น้องเฮาสิเห็นเสื้อแต่ละตัวจะมีนัยยะทุกอย่าง จะมีความพิเศษ แม้กระทั่งบางตัวรุ่นเก่าๆมีฮอดชื่อเพลงที่หลาน้อยฮ้องพร้อม แม่นบ่ครับพี่น้องผมบอกถูกบ่นี่คือความพิเศษความเอาใจใส่ความมีรายละเอียดทุกอย่างที่ลงไปในเนื้อหาเสื้อ บ่แม่นว่าที่ผมบอกตั้งแต่แรกๆว่าบ่แม่นว่าเสื้อเอารูปเจ้าของไปแปะแล้วก็ปิ้นเป็นเสื้อพิมพ์มาแล้วก็แล้ว แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือความสุดยอดนี่คือความรายละเอียดพิเศษที่มอบให้แก่ เอฟ ซี แม้กระทั่งมีแค่ลายเส้นนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว นี่คือความสุดยอดของหลาน้อยและทีมงาน หลังบ้านนี่คือเขามอบสิ่งดีๆให้แก่ เอฟ ซี ตักน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกคนวินวินพร้อมกันนี่คือความสุดยอดรายละเอียดคือหลาน้อย หลาน้อยจะลงรายละเอียดทุกอย่าง ลงไปคือเป็นจะเป็นการปรึกษาทีมงานหลังบ้านจะให้รายละเอียดตรงนี้เสมอ หลายท่านอาจจะบ่เคยเว้าหรือหลายท่านอาจจะไม่สังเกตแต่ผมสังเกตตลอดว่าเฮ้ยเสื้อแต่ละตัวมันจะมีอะไรพิเศษพิเศษ สิ่งนั้นคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วกับความพิเศษที่ เอฟ ซี เคยเห็นเคยพบเจอ หลาน้อยจะมอบลงไปตรงนั้นเสมอสังเกตเบิ่งดีๆเสื้อแต่ละรุ่นสิมีความพิเศษในโตก็ดีนี่แหละครับคือความสุดยอดของหลาน้อยและทีมงานบ่ธรรมดารายละเอียดทุกรายละเอียดจะลงไปในเนื้อหาเสมอครับพี่น้องคือความสุดยอด ประเด็นต่อมาสิ่งที่หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเกริ่นไว้แต่เบื้องต้นแล้วว่าอีหยัง หลายๆท่านทักมาว่าเอ้าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือว่าดี คือว่ารื้อบ้านแล้วดีดีจังไหน ผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วที่ผ่านมาผมพูดว่าการรื้อบ้านดีตรงไหน ดีที่สุดสำหรับผม เสียไปเลยดีกว่ามาแก้ไขอีกเพราะว่าหนึ่งเราไม่รู้รายละเอียดเลยว่าบ้านหลังนั้นทำอะไรไว้บ้าง เฮาบ่อยากสิไปกล่าวหา เพราะว่าแม้กระทั่งทีมงานศรีสะเกษยังบ่กล้าเว้า เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ เพราะว่าการก่ออิฐทุกอย่างมันเข้าไปข้างในแล้ว มันมองบ่เห็น แม่นบ่ครับพี่น้อง ถ้ามันไม่มีประสิทธิผลประสิทธิภาพ วันหนึ่งเฮ็ดต่อเนื่องเฮ็ดแล้วปุ๊บ คือฐานมันไม่ดีหรืออะไรหลาย ๆ อย่างไม่ดี มันจะเกิดการร้าว หรือแม้กระทั่ง ซุมื้อนี้เอาง่ายคือลม ลมพายุ สมัยใหม่บ่คือสมัยเก่าอีหลีเด้อครับพี่น้องมันมาดูแม้กระทั่งพี่น้องเคยเห็นอยู่ในโดม แม่นบ่ครับพี่น้อง ลมมาแต่ละทีเนี่ยถ้าถ้าทุกอย่างการออกแบบหรือน้ำหนักทุกอย่างไม่ลงตัวล่ะ ลมมาจังไดก็เพิ่งครับพี่น้อง หลังคาก็หลุด เสียหายอีก แล้วข้าวของที่อยู่ในอาคารนี่เสียหายหนักกว่าเก่า อะไรหลาย ๆ อย่างมันไม่ชัวร์มันไม่ดีอ่ะรื้อออกถูกต้องแล้ว แล้วก็เก็บไว้ส่วนที่ควรเก็บ ถ้าเฮ็ดแล้วมาพังนี่ก็นั่งปวดหัวอีกกุมขมับ หรือว่านอนไปหลับไปหรือเดินทางไปแสดงไกลๆ โอ้ยบ้านข่อยหลังคาสิหลุดบ่มันก็บ่แม่นนะพี่น้องคือความรู้สึกหลาย ๆ อย่าง แล้วผมก็พูดเสมอว่า รื้อบ้านตรงนั้นไปมันดีอะไร ปรับภูมิทัศน์ ปรับภูมิศาสตร์ ปลูกต้นไม้ทำสวนหย่อมดีๆให้หลาน้อยตื่นเช้ามา ปรับดีๆ ตื่นเช้ามาหลาน้อยมองเห็นธรรมชาติ ต้นไม้ วิวดีๆ เห็นบ่ครับพี่น้อง เพราะตรงนั้นคือผมพูดตั้งแต่คลิปที่แล้วว่าตรงนั้นคือห้องหลาน้อยอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่มีคนรบกวนไม่มีใครไปพูด หรือเป็นธรรมชาติที่หลาน้อยพักผ่อนตื่นมาแนมเห็นวิวดีๆ บรรยากาศดีๆ หลาน้อยจะมีความสุข เพราะว่าอย่าลืมว่าบ้านหลาน้อย มีคนเข้าออกเยอะ มีคนมาหาบ่อย ถ้าตรงนั้นเป็นสถานที่ชุกชุม หรือคนย่างไปย่างมาหลาน้อยนอนบ่แซ่บแท้นอนบ่อิ่มก็สิตื่นตื่นมาแล้วก็บ่ได้นอนเด้หลาน้อยก็ต้องมาคนก็มาขอถ่ายรูปถ่ายคลิปถ่ายหยังจังซี่ หลาน้อยบ่ได้พักผ่อนอยู่แล้ว ถ้าตื่นมาอันนี้บ่ได้ว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อหมายถึงว่าถ้าหลาน้อยตื่นมานี่ ก็คือต้องอยู่ตรงนั้นจนกว่าจะไปแสดงแล้วครับ ถ้าเป็นไปได้คือโซนนั้นอะ safe zone ไปเลย คือเป็นโซนธรรมชาติเฮ็ดดีๆบรรยากาศหลาน้อยนอนอยู่ตรงนั้นห้องหลาน้อยอยู่มุมนั้นเลย ตื่นมาเจอธรรมชาติพักผ่อน เป็นไปได้อยู่ฝั่งนี้ ทำกิจกรรมฝั่งนี้ ตรงนั้นก็คือ อันนี้คือแนวทางความคิดเด้อบ่ได้ว่าไปไปบอกว่า เอ้ย เดี๋ยวก็ว่าหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดเป็นผู้จัดการบ่แม่นคือความคิดของผมว่ามันมันน่าจะดีกว่า ถ้าตรงนั้นเงียบสงบ เป็นธรรมชาติหลาน้อยตื่นมาได้เบิ่งกระจงเบิ่งกระจกแม่นบ่ครับพี่น้อง แล้วไม่มีเสียงดังกึ่งกลางกึ่งกลางจังซี่แม่นบ่ครับหลาน้อยก็จะนอนอย่างมีความสุขพักผ่อนเต็มที่แล้วก็จะมีแฮงไปฮ้องเพลงทำงาน เพราะว่าอย่าลืมผมพูดเสมอว่าหลาน้อยเป็นคนอายุน้อย การกินการนอนพักผ่อนน้อยอะ ร่างกายจะ drop ไปหลาย ๆ อย่าง แม่นบ่ครับพี่น้องนี่คือความจริงก็คือความจริง เป็นไปได้ โซนที่ คนมา เอฟ ซี มาหรือใครกระทั่งพ่อฮักแม่ฮักหลายๆท่านไปอยู่กับอีกโซนหนึ่งหลาน้อยพักผ่อนตรงนี้ปรับภูมิศาสตร์ภูมิทัศน์ตรงนั้นให้ดีปลูกเป็นทำเลดีๆเฮ็ดสวนยอมดีๆงามๆเสื้อเลยหลาน้อยตื่นมากับสดชื่นมีความสุข แล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองต่อสู้มานี่คือความสุขที่แท้จริงอยู่ตรงมุมนั้น มุมเล็กๆของเด็กผู้หญิงมอบให้เถอะ สุดท้ายท้ายสุดละครับ ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ